อันนี้อันนี้ ปึ๊บ
อ๋อไก่
ยัง
ยังอีกอะหิน
ยาก
ไข่ไข่ฟูอะไร
เฮ้ยอะไรวะ
ฟูอะไร ไข่ฟูอะไรใช่
ไข่สั่นบอกว่าเนี่ย
เหมือนนะ
เฮ้ยไข่สั่นอ๋อรู้แล้ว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 
วืด
อ๋อรู้แล้ว
วืดวืดวืด
ไข่สั่นไข่สั่น
เสียบปลั๊ก ฟึบ
เป็นหนึ่งแค่
อะไรเนี่ยเอาที่ผ้าก็ไม่ใช่ อะไรอ่ะโหล
ทำความสะอาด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 
อ๋อ
ไอ้กอด
เฟิร์สเร็ว
พี่กอยผงพี่กอยผง
ไอ้กอด
นี่
เมื่อกี้ใครวาดวะ เมื่อกี้ใครวาด
แก้มวาด
ว่ามันไข่สั่นยุบไป
โหมดอะไรเนี่ยโหมด
หมดกีฬาพี่
กีฬาหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โหมดกีฬานี่ใช้พื้นที่เล่นเยอะเนี่ย
ทำไมอะพี่
ห้าไร่ห้าไร่ กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
ไปเนี่ย
ตอนแรกจะเงียบแล้ว คนเงียบ ไม่มีใครส่งเลย
นั่ง
ไม่ใช่เลย
ทำอะไร
มีมือนะ
หนีมือได้ด้วยเหรอ
มีมือ
มือยาว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะมือทำไมทำไมข้อต่อมันไม่ตรง
มือเขาทำอะไรกัน
มันมวยมันมวย
ติดแล้วก็ก็มา
แต่ว่า นี่คือชายเสื้อมัน
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
เอ้ย
โอ้
เดี๋ยวลู
รู้แล้วรู้แล้ว
เซาหลินเลยอ่ะเซาหลิน
หยงชุน
คนเรา
โอ้โห
คนเราหัว
เนี่ยเพลงมาแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไหนไหนขอเพลงหน่อย
จีนอ่ะ โอ้โห
ไม่ใช่เฉยเลย
อะไรวะ
อะไรวะ
โอ้โห ไม่เคยฟังเหรอ โอ้โห
ไม่รู้ชื่ออ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนั้นสะดือหรือเปล่านะกลมๆอ่ะ
อะไรวะ
เกี่ยวกับ
โถ่
ก็เซาหลินเลย
อย่าคิดลึกไว้อย่าคิดลึกรอบหน้าอย่าคิด
โอ้โห
เฟิร์สเฟิร์สจะกลับขึ้นมาเฟิร์ส
เอานะเอานะ
ได้ได้ได้
ยัง
ถูกสักรอบเหรอวะ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
ถูกเฉยได้ไงอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
ผมไม่เอาครูของร้อยหรอ
คืออะไร
สีน้ำตาลเนี่ยนะ
คืออะไร
ยอดสุดยอด
กูมันขี้อ่ะ
ใช้รูปแบบนี้ มีสองกีฬาที่ใช้รูปแบบนี้ ตรงนี้เลย
แบบนี้อ๋อรู้แล้ว
อ๋อ อะไรวะ
ยังไงอ่ะ
พี่ก็ถูกเลยนะ
มันชื่ออะไรวะไอ้ก่อน
เอ้ยเห็นไงอะ
จ้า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 
อะไรวะ
ทำไมทำไมใจฉันเป็นแบบนี้ ฉัน
ถูกแล้ว
เธอ
อะไร
ไม่
เอ้า
มันต้องมีคำว่ารักอ่ะ
คือรักบี้
แต่รักยังไงรักยังไง
โอ้ รักบี้รัก
รักนะคะคนดีของ
เขียนอย่างไรอ่ะ
บอกได้แค่รักมากมาย
โอ้โหล้อเรือ
รอเรือผมเขียนรอลิงนะพี่
เออมือเราลิงเหมือนกันเลย
ออกอักขระเนี่ยนะรักแก
อ้าว
ไอ้นี่อีกแล้ว
มันจะว่าอะไรตอนต้นปี
โอ้โหปืน
อะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
ฮะ
อุ๊ย
กีฬาอะไรวะ เหนียว
เรื่องนำไม่หรอ
เหนียวไก่
นี่ทำอะไรเนี่ย
เหนียวไก่ เออดูไกลอยู่นะ
โอ้โหยากอ่ะ
เขาไหวแล้ว
อะไร
อะไรปืนสองขยะอะอะไรปืนอะไรปืนอะไรคือปืนอะ
อะไรวะ
อะไรอะนี่มันทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรปืน
อ๋อ
อะไรวะ
จะวาดไอ้เหนียวไก่มาทำไมเนี่ย
เยี่ยวไก่
โธ่
คำเดิมหรือเปล่า
เล่นว่าววะน่ะ อะไรนะ
อะไรอะ
โธ่
เอาไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
มันเป็นกีฬานั่นน่ะ
โหดูแล
ยิงปืนเหรอ
วาด
อ๋อ
ใช่ไม่ใช่มีร้านน้ำแข็งนี่ร้านน้ำแข็ง
อ๋อ
ไม่ใช่อีกเหรอ
อ๋อ
เอ้ยไม่ใช่สเก็ตน้ำแข็ง
แล้ว
อะไรวะ
กีฬาอะไรวะ
ฟุตบอลในฤดูหนาว
เมืองหนาว
อ๋อ
ชอบเล่นอ่ะ
โอ้
ไม่ใช่เหรอวะ
มีคำว่าฮอกมีคำว่าฮอกอะไรวะ
โอ้
ฮอกอะไรฮอกอะไร
โอ้ฮอก
โมนาแฮนค็อกหรือเปล่า
ฮอกบิดฮอกอะไรวะ
เอาดีไง ไปตอบไม่ได้มั้ยน่ะ
โอ้นึกว่าจอบ
จอบเลย แข่งคุณจอบไว้หามันก็ได้มันจะได้สุดชนะเอง
อ๋อ
เลื่อยปะ
โอ้โห โหรู้เลย
ฆาตกรรม
กีฬาอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ฟันดาบเหรอ
เกือบถูกเกือบถูก
ใครวาดอ่ะ
ฟันดาบก็เกือบถูก
เออเหมือนกันคนเอาก็ถูก
อะไรวะ
ดาบฟันก็ไม่ใช่
ดาบฟันนั่นมันมึงไอ้สัตว์
เออทำไมฟันดาบเกือบถูกอ่ะ
โอ้นึกว่าเลื่อยมันสู้กัน
ฟันดาบเกือบถูกมันต้องขาดอะไรสักคำหนึ่ง
เออ
ต่อต่อสู้ปะวะโอ้ไม่ใช่แล้ว
ฟันดาบไทย คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยใบหน่อยสิ
เอ้านี่ใบสุดๆเลย
เฮ้ยตอบไม่ได้เนี่ยมันขาดไป
มีสามพยางค์
โอ้โห
อ๋อ
ไปสุดๆแล้ว
เอา
เฮ้ย
ไปสุดๆ
โอ้โห
โอ้
เห็น
ย
เห็นเห็นเห็นข้างหลังนี่ก๊อตเลย
เป็นการแบบ
ไทย
เอามารวมกันแบบไร้เหตุผล
ไทยอ๋อ
มัน summation กันมันรวมกันเร็ว
พี่อามพี่นนท์ไม่เอาเรื่องเราเนี่ย
อันนี้ไม่รู้
ไอ้
โอ้ฟันดาบ
ขนาดนี้แล้ว
บวกกับไทย
ฟันดาบแล้วอะไรอ่ะ
ฟันดาบไทย
บอกแล้วรวมกันอย่างแบบไร้เหตุผล
กูควรจะบอกคำตอบเลย
ไก่
มึงไม่จบตีไก่มีทุกตาย
กูตีหมา
มันต้องถูกทุกตาย
โอ้โหออกคลิปแม่มึง
เขาจะคิดว่าเราแม่งเป็นคนชอบทรมานสัตว์ไอ้ที่
ตีกล่อง
บก
ไอ้อะไรวะเนี่ย
อ๋อดูแล
มงตรงก็สวยเลย
โอ้โหเร็วก็อีดนตรีอะไรวะ
มีสีด้วย
โน่
อะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้คือปืนนะพี่
อ๋อ
อ๋อ
ปืนมันคือปืนโอ้โห
ให้ตายเถอะ
อะไรวะน่ะ
โอ้โห
ยิงเป็นบอลไว้อะ
เป็นเปล่า
โอ้โห
ทำไมอะ
โอ้โห
อะไรวะ
พูดอย่างนี้
กี่พยางค์เฟิร์ส
ถูกแล้วน่ะ
อะไรนะ
ใช่เหรอ
เอ่อสองพยางค์อะไร อะไรเพชรอะไรอะไร โอ้โห ง่ายจริง เนี่ย อันนี้ อันนี้คือลูกบอลเนี่ย ลูกบอลกลมๆอ่ะลูกบอล
อ๋อ
เฮ้ยมันบอกสะกดไม่ถูก
เฮ้ยเกือบถูกอะไรวะ
โอ้โหเขียนผิดจ้ารุ่นสิบว่า
เขียนไง
โอ้โห
ไม่มีคนตอบถูก
The fuck
มันสะกด
เพนบอลไม่ถูกเหรอ
เทน
เดี๋ยวรอดูเฉลยดิ
ไม่มี
ถ้าคนตอบไม่ถูก
อ้าวไม่มีเฉลย
ไอ้พวกที่โหลเว้ย
ขำขำ